ฝั่งนี้นี่ขาวจั๊วะนี่เนี่ย ดอกแคทั้งนั้นเลยนะ ฝั่งนี้นะ เห็นปะ ขาวๆนี่นะ นี่ขาวๆเนี่ย ดอกแคทั้งนั้นเลยนะคะ เยอะมากเลยนะ ต้นดอกแคทั้งนั้นเลยอะ่ะ เยอะสุดๆนะคะ ขาวจั๊วะทั้งนั้นเลย เห็นไหมขาวๆเนี่ย ดอกทั้งนั้นเลยนะ สุดยอดมากอะเยอะมากเนี่ยนี่นี่ต้นนี้เยอะมากนะ ดอกทั้งนั้นเลย ดูข้างบนฝั่งนี้ ข้างบนฝั่งนี้ ดอกแคทั้งนั้นนะ สุดยอดมากนะคะ แถวโรดไอแลนด์จะเยอะมากนะคะ ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ ต้นเยอะมากนะ
รู้ไหมคะว่าเห็นอะไร ผักตั๊กแตนอยู่ข้างทางนะดู ป้านะคะ จอดรถถ่ายรูปเลย <laughs> เดี๋ยวนะคะ นี่นี่นี่สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ โอ้อะไรกำลังคิดอยู่ว่า เอ๊ะนะคะ อะไรเขียวๆเนาะ พอดีเห็นปุ๊บนะคะ จอดรถเลยค่ะ
ว้าวยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลยอ่ะแต่ผักตั๊กแตน เดี๋ยวช่วงตอนเบรก 30 นาทีนะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บ <laughs> วันนี้เราจะ take a break 30 นาทีเช้าๆหน่อยเนาะ แล้วเดี๋ยวมาเก็บนะเนี่ย โอ้โห สุดยอดมากอะ เขาจะว่าอะไรหรือเปล่าเนี่ย มาอยู่ข้างทางเนี่ยนะ โอ้ยเยอะมาก เนอะเดี๋ยวตอน 30 นาทีช่วงเย็นๆ ไม่มีคนแล้วค่อยมาเก็บนะ ไม่มีคนแล้วค่อยมาเก็บเผื่อว่าแบบเออเขาจะได้ไม่ว่าเนาะ ไม่งั้นถ้าสมมุติว่าเรามาอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวเขาจะว่าเอาได้นะคะ <laughs> มันจะเยอะมากอะ ต้นอวบๆทั้งนั้นเลยอะโหสุดยอดมาก เดี๋ยวพาทุกคนมาดูนะคะ ตอน8 โมงเนาะ8 โมงครึ่งนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนมาเก็บ ไปละเข้างานก่อนนะ เดี๋ยวเข้ามาเก็บช่วงตอนเย็นๆเนอะ ก็ตามที่รับปากเอาไว้เนาะ เราจะพาทุกคนไปดูว่าจะเก็บได้หรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจนะ เพราะดูตอนนี้ดิ อากาศ 8 โมงครึ่งนะ 8 โมงครึ่งกับบรรยากาศ 8 โมงครึ่ง ว้า เนาะ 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 ท้องฟ้านะคะ สว่างจ้าเลยค่ะ ดู ดู ดูนก เสียงนกสิ โห อย่างเยอะเลยอะ จิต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 เลยอะ เออ ซูมไม่ได้อีก เป็นไรไม่รู้ <laughs> สิ ได้ยินเสียงหรือเปล่าเนี่ย ทำไมไม่ได้เนาะ สุดแล้วอะ <laughs> ถึงว่า สุดแล้ว สุดแล้วนะคะ ไปดูกัน ว่าจะมีอะไรให้เราเก็บไหม อายเขา <laughs> เดี๋ยวเขาจะว่า นี่เธอ เธอทำอะไรอ่ะ ฉันเห็นเธอไปเก็บผักข้างทางเนี่ย กลัวโดนตำรวจว่ามากกว่า <laughs> เรื่องอื่นนี่ไม่กลัวนะ กลัวตำรวจนะคะ เพราะว่าไม่เคยเก็บข้างทางสักทีนะ แต่รอบนี้จะไปเก็บนี่แหละ จะพาทุกคนไปเก็บ นี่เลยอ่ะ ใช่ไหม <coughs> ต้นนี้เลย เห็นไหม นี่ไง เยอะมาก <laughs> มีรถมานี่ว่าตำรวจ <laughs> เดี๋ยวเขาจะมาว่า นี่เธอทำอะไรของเธออะนะ นี่เห็นไหม <laughs> แบบนี้เลยนะ ใช่เลยนะ ต้นนี้แหละ ใช่แล้ว นี่ ต้นนี้เลยนะคะ ตำรวจจะจับฉันไหมเนี่ย เดี๋ยวเขาว่าเธอทำไม่ได้นะ เธอมาเก็บพวกนี้ไม่ได้นะ เรายุ่งเลยนะ <laughs> ไม่เคยโดนข้อหาว่ามาเก็บผักข้างทางนะคะ นี่ เห็นไหม สวยเลยนะ ยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลยอ่ะ แล้วก็มันมีกลิ่นด้วยนะ มันมีกลิ่นหอมๆ อะไรเนี่ย ฉันว่าน่าจะใช่นะ ย่า ถูกต้องเลยแหละ คุณตำรวจคะ อย่ามานะคะ <laughs> มาเก็บข้างทาง <laughs> โดนข้อหาเก็บผักข้างทางนะคะ เดี๋ยวเขามาแล้วเขาบอกว่าโดน ticket นี่ไม่รู้นะ <laughs> อู้ผักเยอะ ยอดอ่อนๆทั้งนั้นนะ แต่ว่าไม่เคยกินนะ ลองครั้งแรกเนาะ เอาไปชิมนิดเดียว <laughs> ถ้าสมมุติอร่อยจริงๆ เดี๋ยวค่อยมาเก็บ เพราะไม่เคยเก็บสักที แล้วก็เราก็ไม่รู้ด้วยว่ากินได้หรือเปล่า แต่ว่าเห็นเขาบอกนะว่ากินได้นะ นี่ยอดสวยๆทั้งนั้นเลย ไปแล้ว ไปแล้ว ยุงเยอะมาก กลับไปที่ทำงานแล้ว วิ่งมาเก็บ วิ่งมาเก็บผักตั๊กแตน อวบมาก อวบมาก แต่ว่าไม่เคยลองกินนะ เดี๋ยวเอาไปผัดดูนะ ผัด oyster เนาะ เพราะหน้าตานี่เหมือนจะเป็นถั่วอย่างเงี้ย หน้าตาเนาะ แต่ว่าบ้านที่ทางคนต่างแดนเนาะ คนไทยต่างแดนเขาก็จะเรียกผักตั๊กแตนนะ สวยมากนะคะ อวบอวบ ถ้าสมมติเราเอาไปลองกินแล้ว ถ้าสมมติมันอร่อยนะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บต่อ ยังเหลืออยู่นะ เออ มันยังเหลืออยู่นะคะ แต่ว่าเราต้องรีบๆเก็บไง เพราะว่าเราก็อายคนเขา <laughs> เดี๋ยวเขาจะว่า ไอ้คนนี้มันทำอะไรเนาะนะ อุตส่าห์ออกมาจากที่ทำงานให้มันแบบเย็นๆไง มันเย็นๆแล้วไม่ค่อยมีคนทำงานอีกเนาะ สรุปคืออีกที่หนึ่งเขายังทำงานอยู่ <laughs> แล้วก็มีรถผ่านไปผ่านมาด้วยไง นะ ไม่ใช่อายทำมาหากินนะ แต่ว่าอายเพราะว่ามันอยู่ข้างทางเลยนะคะ แล้วก็เราก็ไม่เคยเก็บด้วยไง กลัวเดี๋ยวแบบโอ๊ยเขาเรียกตำรวจมาไง <laughs> รีบๆเก็บ <laughs> ไม่มีอะไรใส่นะคะ ใส่นิดเดียว สุดยอดมากนะคะ สุดยอดมากมาก ไม่เคยเก็บข้างทางเลย แล้วก็เป็นครั้งแรกที่เราเห็นด้วยแหละนะคะ มีแต่เพื่อนๆเขาบอกว่า เออเนี่ยข้างทางมีเยอะแยะเลยนะคะ แต่ว่าเราไม่เคยเก็บเนาะ ก็เลยไม่รู้นะคะ เดี๋ยวถ้าสมมติเอาไปลองกินแล้วเดี๋ยวอันอร่อยเนี่ย เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเก็บต่อ <laughs> น่าอายไหม อายไหมคะ เก็บครั้งแรก นี่เลยค่ะ อันที่เราเก็บมานะคะนี่ ยอดผักตั๊กแตนเนาะ เก็บช่วงตอน 2 ทุ่มกว่า โอ้โห สุดยอดมาก โอเคนะ ขอทำงานเข้าไปงานก่อน ถึงเวลาแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวยังไงถ้าสมมุติว่าชิมอร่อยแล้วเดี๋ยวจะมาบอกนะ โอ้ผักขึ้นละ โอ้โหเยอะจริง ขึ้นเยอะเชียว นี่ ผักขึ้นเยอะ โอ้สุดยอด ต้นใหญ่มาก อวบอวบสวยๆ มีตัวทากเยอะๆนะ ตัวทากอะ นี่มักซูของเรา สวยนะ มักซูอะ มักซูเริ่มสวยละ
เฮ้ย ครั้งแรกที่กินนะคะ รสชาติของมันก็จะมีจุดเหม็นคาวหน่อยนะ แต่มันก็เหมือนกับถั่วลันเตาอ่ะ
What?
มันอร่อยอยู่นะคะ เหมือนกับถั่วลันเตาเลยนะคะ มันก็จะเหมือนกับถั่วลันเตานะ รสชาติของมันเนาะผักตั๊กแตนนะคะ เหมือนถั่วลันเตาเลยค่ะ โอ้ อันนี้ก็ยอดผัก เอามาต้มนะ ต้มกับเกลือเนาะ แล้วก็ใส่น้ำมันนิดหน่อย ถ้าเป็นน้ำมันหมูจะยิ่งอร่อยนะคะ แล้วก็นี้เนื้อนะคะ เนื้อไก่นะคะ chicken breast นะ ทำให้เด็ก ขอกินข้าวก่อนนะคะ จะเข้างานแล้วจ้า น่าทานมาก ผักตั๊กแตนนะคะ ผัดน้ำมันหอย ใส่พริกนะคะ แล้วก็ garlic นะ garlic ก็อันที่เราปลูกไว้นี่แหละนะ แซ่บ